สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าของขึ้นช่ายนะคะ เมื่อเราทำการหยอดเมล็ดนะคะ ลงในพีทมอสแล้วนี่เกือบประมาณหนึ่งเดือนนะคะ กว่าจะได้ใบแท้แบบนี้ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาขึ้นช่ายของเรานะคะ ปลูกลงในแปลงปลูกนะ สำหรับแนนแปลงปลูกแนนแนนใช้เป็นกล่องโฟมแบบนี้นะคะปลูกเหมือนกันกับผักชีเลยนะคะ หรือถ้าใครจะเอาไปปลูกลงในกระถางก็ได้นะทุกคนแบบนี้นะคะ เราอนุบาลต้นกล้าของเราให้มีใบแท้แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปปลูกต่อนะคะ สำหรับการปลูกลงในตัวนี้แนนทำการปรุงดินเรียบร้อยนะคะ ก็จะให้มีความห่างประมาณนี้ อันนี้ปลูกสำหรับกินนะคะ เอาไว้เก็บกินเนาะ ก็ปลูกได้ตามความพอใจเลยนะคะ ก็เจาะรูให้เท่ากับขนาดของต้นนะคะ แล้วก็ถอดออกไปเลยค่ะ นี่ ถาดหลุมนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปแบบนี้ก็วางได้เลยนะคะ ง่ายมากสำหรับการปลูกนะคะ นี่ ปลูกแบบนี้เลย สำหรับขึ้นช่ายนะคะ ในช่วงนี้รากของเขาจะเยอะมากๆนะคะ แล้วก็การเตรียมดินของเราเราได้ผสมปุ๋ยขี้ไก่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงดินเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นหลังจากนี้ไปแนนจะรดด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็สังเกตดูว่าผักของเรามีการเจริญเติบโตดีไหมนะคะ ถ้ามีการเจริญเติบโตดีนะคะ เราก็ปล่อยไว้ค่ะ แนนก็จะรดน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเห็นว่าเขามีสีซีดไม่สวยแนนก็จะรดด้วยน้ำหมักชีวภาพนะคะ ก็จิ้มลงไปง่ายๆแบบนี้เลยทุกคนนี่ง่ายมากนะสำหรับการปลูกผักนะคะ สิ่งสำคัญในการปลูกผักของเราขึ้นอยู่กับการอนุบาลต้นกล้านะคะ ถ้าต้นกล้าของเราสวยนะคะ แล้วก็แข็งแรง การปลูกผักก็จะเป็นเรื่องง่ายค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามามาดูคลิปของแนนนะคะ เดี๋ยวแนนปลูกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะถ่ายอัปเดต ขั้นตอนต่างๆในการดูแลนะ รวมไปถึงตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บให้กับทุกคนดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ